โอ้ย
เดี๋ยวมันเตรียมอยู่
พูดนะ โอ้ยหมานมาคัก โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
มาทันเนาะบาทใจเย็นครับใจเย็น
โอ้ยปลา ไปบ่เพาะชั่วโมงได้มาแข่งหนึ่ง นี่มีหยังสิโชว์อีกพี่น้องนี่ พูดนะ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังก็คือ ปลาหยังคะลุงเกียรติปลาสวายปลากรายอ๋อใช่ปลากรายแม่น ที่เนื้อมันเหนียวเหนียวเนาะ ปลากรายอยู่พุ่นเขาขายโลละสองร้อยห้าสิบโลละสามร้อยเนื้อมัน อู้ตัวใหญ่บักคัก ไม่เห็นสามพุ่น มาอีกแล้วมือนี่ มามือที่สองแล้วจ้ะ ปลาแม่น้ำธรรมชาติ ไปเบิ้งค่ะไปเบิ้ง พูดนะ ปลาเฮา <laughs> ปลาเต็มลำเรือเลย ปลาเต็มลำเรือเลย กุชชี่เถาจ้า เรือเป็นสิบลำอยู่ในนี่ หมุนไปหมุนมา เจ้าหลอกข้อง ทำไมไม้ไผ่หนูขึ้นอยู่ฝุ่นละมั้ง ข้าวเดียวเรือไหล มาเปลี่ยนแหมาเปลี่ยนแห โอ้ ตาสีล่างแขวนไว้เลยบ่คะ ปลาตัวใหญ่โพดปลาตัวใหญ่โพดมาเปลี่ยนแห
ไม่พายว่า
จ้า เนาะก็ทำงานตลอดเวลาเลยโซลาร์เซลล์ อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ดีแนวนี้แหล้ว กำลังมุ่งหน้าไปบางเทื่อมันก็ได้บางเทื่อมันก็บ่ได้อยู่ที่เฮาคัดคือพ่อใหญ่นั่นว่าแหละ
โอ้
ใครเว้าไปบักหลายหนึ่งบ่ได้กดกล้อง กุดชีเฒ่า มาหาปลาอยู่กุดชีเฒ่าอำเภอเขื่องในค่ะ แหล่งน้ำธรรมชาติ หาปลาธรรมชาติ โอ้วิวแบบสวยงาม ไปปลาชะโดปลาชะโด ไปละตา ชะโดน้อย อู้หมานหมานหมานเฮาหมาน พูดน่ะ กว้างใหญ่ไพศาลแม่น้ำกุดชีเฒ่า
ว่ามันอยู่กลางเลย
จ้ะ โอ้ย
เดี๋ยวมันเต็มอยู่
พูดนะ โอ้ยหมานบักคัก โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
มาฉันเนาะบาดใจเย็นครับใจเย็น
โอ้ยป่า ไปบ่เพาะชั่วโมงได้มาแข่งหนึ่ง นี่มีหยังสิโชว์อีกพี่น้องนี่ พูดนะ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังก็คือ ปลาหยังคะลุงเกียรติปลาสวายปลากรายอ๋อใช่ปลากรายแม่น ที่เนื้อมันเหนียวเหนียวเนาะ ปลากรายอยู่พุ่นเขาขายโลละสองร้อยห้าสิบโลละสามร้อยเนื้อมัน โอ้ยตัวใหญ่บักคัก ไม่เห็นสามพุ่น ไปคั่วปลาได้ป่ะเนี่ยโอ้มันต้องอยากอายแท้ ของเฮาได้บักหลายนึง พอเบิ่งแหน่ โอ้ยสุดยอดตึกจังใดได้หลายคักขนาดนี้เนาะ
มีอยู่ยังไม่มีก็น่าจะสัก ห้าหกโล
เว้ย
ยึดเพียงเลยเดี๋ยวจะกระลอกยึด
สุดยอด บ่ต้องย้ายเดี๋ยวหนูเอาขึ้นไปเอง โอ้
เดี๋ยวให้เขาไปแห้งกันนี้
อีหลีบ่ตา
แต่ว่าแรกๆขาวซ้ำนิด
อุ้ย ปลาเนี่ย สุดยอด สดๆขึ้นจาก กุดเลยจ้ะ
ไอ้มันว่าในเที่ยงตัวนี้
เที่ยงเหนียวก็สี่โมงกว่า
ครับผมว่ามันเที่ยงเลย
โอ้ยตรงนี้
ใครอยู่ข้างหลัง
บัตร
ติ๊กมือไป
เดี๋ยวต้องเข้าไปถามก่อน
ไอ้ที่เข้าไปบอก
โอ้ไทยมันวานโอ้ยวานเนี่ยผู้ไปปี
เพิ่นก็หาแนวนี้ซุปีบ่คะตา ปลานี่แหม มันก็มีแนวนี้ซุปีบ่คะ
โอ้ยมันก็มีมันมัวจังสีมันโบก่อนคือจังสีใส่มองมึงได้อยู่เทละสิ่ง
อ๋อมันบ่หลายปานนี้
มันปลาตัวใหญ่
อ๋อ
ปลาตัวน้อยเพิ่นผัดบ่อยากเอา
อ๋อ บ่อยากเอานี่ให้เพิ่นใหญ่ไปหนาหรือว่า
อืม บ่เอาแล้วไผเราถึงมากลัว
อ๋อบ่มันคั่วปานนั้นอืม
ซื้อเขาก็บ่ซื้อ
เออ
บ่เอาบ่เอาเด้
แล้วให้ซื้อน้ำแข็งน้ำเนเด้อ
แข็งก็เอาดิ
จ้า
แข็งให้ซื่อๆนี่มันหลาย
โอ้
เอาตา
มาก็ครึ่งนึงคนนี้นี่
จอยไว้โดนๆจะกิน
อาจจะบ่ได้ซื้อเพิ่น
ยักเคยเจ้านี่
มือที่สองก็ต้องมา
ทางไปได้บ่
โอ้ยหอดที่สามที่สี่เดี๋ยวที่ส่วนในของมาเฮ็ด
อ๋อจะไม่นัด
พวกอยู่คือลิง
บ่มีซื้อติ
แม่นอีหลีนั่นบ่ว่าเลย
มันหยังนี่
ขึ้น
ลงเฟซลงไลน์ไลฟ์สดไปเลย
ไลฟ์สดจ้ะ
เออไลฟ์สดไปเลย มาอยู่กุฏิเฒ่ามาอยู่กุฏิเฒ่าคั่วปลาเฮ็ดปลาส้มปลาปลาแดก
แม่นค่ะ
ปลากระหลายหลาย
สั่งซื้อได้เนาะ
เพิ่นเอาท้ายเฮียก็เจ๊งเจ๊งนี่หว่า
เรือก็บ่เป็น
เอ้ย พ่อใหญ่ก็ยังบอกอยู่ว่า วาดขานมันก็วาดทั้งนึงมันก็ไปทั้งนึงเขาก็ เขาก็คอยบอกคอยสอนคอยหากันเอาเฮ็ดจังได
บ่
เคยเห็นจักเทื่อเนาะค่ะ
เอาอยู่ไสปลานี่ปลาอันนี้เฮานี่เอาไปถัดแยก
ครับผม
โอ้ยบ่บ้า
คนพี่ว่าคนบ่เต็มบาท
เฮาแยกเอาออกไปแกง
เอออ้ายเพิ่นว่ามาเอาปลาเด้อกันน้อยเพิ่นเดี๋ยวเหมือนก่อนเด้อเพิ่นว่า
ยักหาแม่มไป
เออ โอ้ยพอได้ค่านม
ไปเฝ้าไปเลยเขาบอกจ้าคิดเดียวเบิดทุกอย่าง
ไหนก่อน โอ้ยเพิ่นเอาเนี่ยมองกับเพิ่นนั่นนี่ยามอยู่บนนั่นเพิ่นยังเลี้ยงยามอยู่บ่เพิ่นนี่ ไปมองไว้อ้ายยามแน่เอาปลาอั่นขอปลานางให้พี่น้องเพิ่นกินว่าซั่น
นี่นี่
บ่แม่น
บ่เด้
เออ ข่อยว่ามันสิบ่ขาดเพราะหมู่บ้านมันขาดล้มหัวนี่ก็มี
มันจอด บักนี่บักครับ
เฮ็ดอยู่ตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่น โอ้ซื้อแล้วก็มาไว้นี่มันบ่ได้
บ่จ้างแล้วก็
บ่ได้เอาเมีย
มันก็มากินเหล้ากินข้าวอยู่นี่ก็เอาให้พอนี่
เหลือเท่าได้มันนั่นซื้อพันพันสองมันก็
เอากระดินนั่นเลยอยู่หั่น
มันก็หาบ่ได้อยากกินเฮ็ดก็แดกกินลาไป
มึง
บ่เดี๋ยวเมียจะเกลือได้ซื้อแล้วก็มาไว้เมียนี่แล้วแต่ผู้จะได้เอาไปตึกว่าซั่นเมื่อวานนี่เพิ่นปัดให้ว่าเอาเมียไปฝูงแพงแม่มันยังกระดอกกระเดียเพิ่นว่าโอ้กับน้องก็บ่เว้าม่วนได้ยังไงโอ้ยเพิ่นจังซี่ล่ะ
เป็นหยังอยู่นี่
นี่ให้น้องอยู่แต่ตื่นขึ้นพุ่นวันนั้นมาเอาปลานั่น
เมียก็บ่มีสิบ่ให้น้องไปให้ไผ
เออก็ไปผู้เดียวนี่แหละจังบ่มีผู้อั่นจมผู้ว่าให้
ขี่จักรยานเมื่อนึงกูมาบ่มีคนจักคนมีแต่หมา
อ๋อมีคนมีแต่หมา
หมาตัวเดียวคนบ่มีเอิ้นหาบ่มีก็จักไปที่
ไล่สดได้ตานี่
ไว้เว้าโลด
มาพี่
กสิมาพุ่นละพ่อบาทถ้าพุ่นบาทมันมันอันนี้
บ้านผม
บ่บัดมานานี่บ่มาคงใหญ่มานะใหญ่ๆหลายๆคนนี่ก็สิมาทางพุ่นล่ะ
เราได้ป่ามาแล้วเราเอาให้เจ้าเราบ่ได้เราบ่ยังแม่นบ่
ผู้ทำ
เดี๋ยว
ผู้ทำหมูบ่ดีคือข่อยแล้วตัวนี้มาเดี๋ยวมาดีตั้งมันแต่
บ่ไปจังซี่มันจะ
นี่แหดังนึงอยู่ทั้งรถนี่อยากไปเถอะก็ไปเถอะ
นี่หยัง
แหหาเส้น
ไปแม่
อุ้ยแหใหญ่
ผู้นายผู้นายมันผู้นายแต่มันบ่มีปลาคอเนาะ
อันนี้มองนี่เขาจะมาจังไหนพอเขาสิเฮ็ด
ที่แล้วออกมาพี่เพิ่นว่าเพิ่นมีโฉนดโอ้ยคุณมาคือเงินศาสตร์เงินสามสิเนาะว่า
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เพิ่นเชี่ยเพิ่นไล่สดอยู่เพิ่นเออมาหาปลาก็ได้ปลา
โอ้กินกันมาลงไว้ครับเป็นกรรมการตัดสิน
ซ้ำหมูซ้ำซ้ำตอนแรกเลยบ่
ไปรอบนึงเลยนะ
คนเป็นครัวอยู่นั่น
อืม
เรื่องเอาหางให้เรื่องเอาหางให้มันของวานมันวานบ่ออกมันวานออกนี่เข้านี่มันมีบ่ทน
เฮ้ยมันมีปลาในยามเช้านี่ว่าใหญ่มันยากงานนั่น
ที่บ้านเพิ่นน่ารักน่ารักค่ะ แบ่งปันเอาแค่ไปกินกันค่ะ บางคนเขาเจ้าก็มาตั้งแคมป์นอนอยู่น้ำขางนี่เด้ค่ะ เป็นสายน้ำของสาธารณะ กุชชี่เถาบ้านแดงหมอค่ะ
รอดบ่
ไปเบิ่งโอ้ปลาหยังแล้วนั่น
ปลาอีจนปลาอันไว้ขาก็เอิ้นปลา
อืม
ปลากระสงก็เรียก
อ๋อปลากระสงโอ้ปลากระสงสุดยอด
พอแล้ว ก็ละสิบกิโลก็พอแล้ว
สามรอบมื้อนึง
โอ้ยเหนื่อยเลย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ตัวหาปลาได้ปลาหาซื้อเลขได้กระดาษซื้อสาดแดงนอน เว้ยเพิ่นนายกว่ามาบอกเพิ่นว่าเหนียวข้าวจนสั่นมันว่า
ใช้ปลาเจ้า
ที่กันนะครับ
ปลาเจ้า
ปลากระบาก็
ขอเนี่ยขอเบิ่งปลาเนี่ย
เจ้าล่างได้เจ็ดร้อยกว่าโลหรอ
แม่นบ่
ล่างเทเนี่ยนี่เขาจะล่างอีก
พอแล้วเดี๋ยวเจอพอหลาย
ไปครอบครัวให้บ่เขาจะเฮ็ดเอาอันนี้
อ๋อที่ค่อยเองเฮ็ดเองมัน
ดูเท่าไหร่
นั่นเด้อยู่หันเดตาปะโดต้มเลยพ่อกระเทินอืมยำบกม่วง เอายายจวดอืมสุดยอดมากินข้าวปลาเอออันนั้นท่านนายกแดงหมอเลยค่ะอืมโอ้ยกินข้าวปลาพี่น้อง ได้ค่ะ ตัดเป็นท่อนๆแมันบ่ตัดเป็นท่อนๆแกงแมันบ่ค่ะ อืมจวดแซ่บขอเบิ่งแหน่ก้อยปลานั่น <laughs> ขอเบิ่งแหน่โอ้
มดแดงมัน
ปลายังไงลุงแก
มดแดงอีหลี
ปลายัง
ปลากระสูบอืม
ปลา อืม
เกลือกับเกลือบักเกลืออันคำสมอไว้เนี่ย
แม่นครับ
เกลือข้าวสมอเข้มเข้ม
เข้มมัดขึ้นมาดิ
เพิ่นจะซื้อเราตายทุกคนบ่
ตายแล้วไปผ่าเขาเด้อหันหน้ามาหน่อย โอเค
เดียวเนาะเฮ้ยตักได้ครับ
ใช้ตัวมาเท่า
ยังอยู่บ่ไก่ตีอยู่นี่
ปิ้งปลา
ไก่ตียังอยู่บ่
สุดยอดสุดยอดของลำตัว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินก้อยปลาปิ้งปลาบันยังหมอ
วัดที่เพิ่น
อืมลืมไม่ลงคงไม่ลืมแล้ว โอ้
ม้วนเดียวจบ
นี่ขนาดหัวมันด้วยนี่โตสิซ้ำใดหัวปลาหัวปลาสูตร
สุดยอดบรรยากาศวิวหลักล้าน
เป็นวิถีบ้านๆค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ป้อมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านสวนเฮือนฮักแฮงนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ